เขาค้อไลฟ์วันนี้พามาชม เจ็ด ร้านอาหารในตำนานของเขาค้อครับ เป็นร้านอาหารที่เปิดมาอย่างยาวนาน และก็ยังคงเปิดให้บริการอยู่ ด้วยคุณภาพของบริการและรสชาติที่อร่อยไม่เคยเปลี่ยนนั่นเองครับ ร้านอาหารไร่จันแรม ไร่จันแรมเป็นร้านอาหารใหญ่วิวสวย ตั้งอยู่ในรีสอร์ทไร่จันแรม ซึ่งอยู่คู่กับเขาค้อมาอย่างยาวนานหลายสิบปี อาหารส่วนใหญ่เป็นอาหารไทยและอาหารพื้นถิ่นครับ ได้รับการการันตีความอร่อยจากรายการทีวีระดับประเทศมาแล้วหลายรายการ จึงมักมีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการค่อนข้างเยอะ สามารถรองรับกลุ่มทัวร์ใหญ่ๆได้สบายๆ เมนูแนะนำประจำร้านเช่น มะระหวานผัดไข่ ต้มยำปลาคัง ปลาทอดจันแรม ไก่ภูเขาคั่วเกลือ เห็ดหอมน้ำมันหอยครับ ร้านอาหารบ้านในต๋อย บ้านในต๋อยตั้งอยู่โซนตำบลแคมป์สน บรรยากาศภายในร้านค่อนข้างปลอดโปร่ง เหมาะสำหรับท่านที่ชอบอาหารไทยรสจัด ทานอาหารพร้อมเครื่องดื่มเย็นๆ ฟังเพลงเพราะๆที่เล่นกันสดๆ เมนูอาหารของร้านบ้านในต๋อยเน้นรสจัด เครื่องแกง กับแกล้ม โดยเฉพาะเมนูปลามีให้เลือกอร่อยๆได้อย่างมากมาย เมนูเด็ดที่มาแล้วต้องสั่งก็มีหลายรายการ เช่น ต้มยำปลาคัง ปลาทับทิมราดซอสมะขาม เห็ดหอมทอดซีอิ๊ว ปลาส้มกำนันจุน และกุ้งแช่น้ำปลาครับ ร้านอาหารมาลี เป็นอีกหนึ่งร้านเก่าแก่ที่อยู่คู่เขาค้อมายาวนาน ทำอาหารได้อร่อยอยู่ตัวมากๆ จึงมักมีลูกค้าประจำแวะเวียนมารับประทานอาหารกันทุกครั้งที่มาเที่ยวเขาค้อ ทำเลที่ตั้งของร้านก็อยู่บริเวณสี่แยกลื่นฤดี ก่อนเข้าเขาค้อ หรือแยกไปเที่ยวที่พระตำหนักเขาค้อ บริเวณร้านค่อนข้างกว้างขวาง รองรับลูกค้าได้จำนวนมาก ทำอาหารออกเร็ว ไม่ต้องรอนาน ที่สำคัญคืออร่อยไม่เคยเปลี่ยน เมนูแนะนำประจำร้านเช่น ไข่ฟูหมูวุ้นเส้น เห็ดหอมทอดซีอิ๊ว แกงป่าห้าสหาย หมูสามชั้นทอดน้ำปลา และชุดน้ำพริกอ่อง ครัวโม่งเม่ง ชื่อร้านอาจจะแปลกหูแต่ก็เป็นชื่อที่เท่และจำได้ง่ายมาก ตั้งอยู่บริเวณสามแยกตลาดพัฒนาเขาค้อ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมาย ใกล้ไปรษณีย์เขาค้อ ครัวโม่งเม่งโดดเด่นเรื่องความอร่อยและราคาไม่แพง โดยเชฟเจ้าของร้านเป็นคนม้งในพื้นที่ที่เคยเป็นเชฟในโรงแรมดังต่างประเทศ ได้นำวิชาความรู้กลับมาเปิดร้านอยู่บนเขาค้อ จึงได้อาหารที่อร่อยลงตัว และเป็นเมนูสร้างสรรค์ที่ไม่ซ้ำแบบใคร เมนูที่ต้องห้ามพลาดเช่น ปลาม้วน โรตีกุ้ง ทะเลพิโรธ ทับทิมหลงทาง อส่วนกระทะร้อน โรงเตี๊ยมเขาค้อ โรงเตี๊ยมมีอยู่สองสาขา เป็นร้านอาหารใหญ่ที่มีเมนูอาหารเหมือนกัน สาขาแรกตั้งอยู่บนถนนสาย สิบสอง ทางไปพิษณุโลก อีกสาขาหนึ่งชื่อโรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้า ตั้งอยู่บนยอดเขาใกล้กับวัดผาซ่อนแก้ว จุดขายของโรงเตี๊ยมคือ มีเมนูอาหารจีนที่คัดสรรมาแล้วอย่างดี และมีเมนูอาหารไทยรสเด็ดให้เลือกอีกมากมาย ช่วงสุดสัปดาห์จะมีดนตรีสดๆมาเล่นกันเพราะๆท่ามกลางอากาศหนาวเย็น เมนูอาหารเด่นของทางร้านก็คือ ขาหมูหมั่นโถยูนนาน กระเพาะปลาน้ำแดง กะหล่ำปีผัดน้ำปลา ปลากระพงแปดเซียน กระดูกอ่อนผัดชา ครัวเขาค้อ เป็นอีกหนึ่งร้านในตำนานที่ได้รับรางวัลการันตี ได้รับการรีวิว แล้วก็รางวัลโหวตอีกมากมายครับ บรรยากาศร้านเป็นห้องแถวหลายคูหา เปิดรับนักท่องเที่ยวได้ค่อนข้างเยอะ ในแต่ละวันมีลูกค้าหมุนเวียนมาใช้บริการกันตลอด อาหารที่ครัวเขาค้อจะเน้นเป็นอาหารไทย แล้วก็มีอาหารท้องถิ่น ที่เน้นจานใหญ่ราคาไม่แพง ที่สำคัญก็คือความอร่อยคงที่สม่ำเสมอครับ เมนูที่ต้องห้ามพลาดของร้านเช่น เห็ดหอมคั่วซีอิ๊ว ต้มยำปลาคัง ส้มตำยอดมะระทอดกรอบ ผัดเผ็ดหมูป่า และแกงคั่วหอยขม
Wow.
เลอขวด ร้านอาหารฝรั่งระดับพรีเมียม ใต้ชายคาแบบบ้านๆ และราคาที่เป็นมิตร เป็นร้านห้องแถวสองคูหาที่ตั้งอยู่ริมถนนสาย สิบสอง โดดเด่นด้วยความพรีเมียมจากวัตถุดิบนำเข้า และเชฟฝีมือจัดจ้าน ประสบการณ์การทำอาหารจากต่างประเทศหลายปี เมนูอาหารของเลอขวดเป็นอาหารฟิวชั่น ที่มีทั้งอาหารอิตาเลียน ฝรั่งเศส ไทย หรือแม้แต่อาหารจานเดียวก็มีให้บริการ เมนู signature เด่นๆ เช่น ผัดไทยกุ้งใหญ่ สเต็กเนื้อวากิว ซุปเนื้อฝรั่งเศส แซลมอนมะนาว พิซซ่าฮาวายเอียน นอกจากนี้ยังมีสเต็กและสปาเกตตี้อื่นๆอีกหลายเมนูในราคาที่ไม่แพงเลย อยากทานของดีต้องลองแวะมา